ต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน GWM Brand Day สองพันยี่สิบสี่ Third Year Together ของ Great Wall Motor ประเทศไทยค่ะ
ในเวลาเพียง สาม ปี Great Wall Motor ได้ขยายธุรกิจไปสู่ เก้า ประเทศในตลาดภูมิภาคอาเซียน สำหรับในประเทศไทยเราได้ดำเนินการตามแผนกลยุทธ์ดังกล่าวอย่างเป็นรูปธรรม ผ่านภารกิจ In Thailand for Thailand
และเรามีความยินดีมากๆนะครับที่รูปแบบการดำเนินธุรกิจแบบใหม่ที่เราบุกเบิกขึ้นมานี้ ถูกนำมาใช้นะครับเป็นมาตรฐานใหม่ของระบบการขายของผู้ผลิตรถยนต์รายอื่นในประเทศไทย เรามีทั้งโรงงานผลิตในประเทศนะครับที่พร้อมจะสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพให้กับลูกค้าชาวไทย รวมถึงการนำบริษัทในเครือนะครับเข้ามาลงทุนในประเทศไทย ในการก้าวเข้าสู่นะครับการดำเนินงานปีที่ สี่ นะครับเรายังคงมุ่งมั่นส่งมอบรถยนต์ที่มีคุณภาพ และเทคโนโลยีอันล้ำสมัย คุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับลูกค้าชาวไทย ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับและความไว้วางใจที่ทุกท่านมีให้กับทาง Great Wall Motor ขอให้ทุกท่านนะครับร่วมเดินทางไปในปีที่ สี่ และปีต่อๆไปพร้อมกันกับเรานะครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นการเติบโตที่แบบรวดเร็วดีมาก มีผู้ร่วมทางที่ใช้ GWM ด้วยกันเยอะขึ้น
สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดคือว่า Great Wall Motor นะคะ มีหลักในการบริหารหลักหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ user centric
มีกิจกรรมต่างๆ มาให้ user ได้เข้าร่วมอยู่เป็นประจำเรื่อยๆอะค่ะตลอดทั้งปี
Great Wall Motor เข้ามาเปิดฐานการผลิตที่ประเทศไทยทำให้คนใช้รถไฟฟ้านี่มีความมั่นใจในการใช้งานด้วยว่าจะไม่ทอดทิ้ง